สวนสัตว์เชียงใหม่ มอบความสุขให้เหล่าบรรดาสัตว์ป่าและผู้มาเยือน Merry Christmas and Happy New Year 2022 วันนี้ 25 ธันวาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้จัดกิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year 2022 เพื่อเป็นการสร้างสีสันในวันคริสต์มาส นำโดยลุงซันตาคลอสใจดี พร้อมด้วยซันตี้น้อย เข้าเยี่ยมชมหมีแพนด้าหลินฮุ่ย ที่มาออกกำลังณส่วนจัดแสดงหมีแพนด้า อีกทั้งยังได้แจกของขวัญส่งมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเที่ยวชมในสวนสัตว์เชียงใหม่ ตลอดเส้นทางชมสัตว์ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม จิงโจ้ยีราฟอีมูแมวน้ำฮิปโป นกฟลามิงโก แกะภูเขาอูฐทะเลทราย เพนกวินโคอาลา เสือชีตา แรดม้าลายแพน